เลยนะครับ อันนี้เป็น YouTube Studio ของ Channel ผมเอง ผมได้ทำการ strike คลิปของพลสุดหล่อเนี่ย ไป ห้า รอบแล้วนั่นเอง ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ หรือ สอง วันนี่แหละผมมั่นใจ มันก็ได้ทำคลิปที่ สอง ออกมานะ นอนผมก็ปิวต่อ และนั้นปุ๊บพลสุดหล่อเนี่ยโดนผม strike ไป สาม ปุ๊บพลสุดหล่อปิวครับ ช่องพลช่องแรกเนี่ยปิวไปเลย แล้วมันก็ได้ไปเปิดช่อง ช่องใหม่นะครับ นี่ไงเนี่ย